มากค่ะวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คือกล้องนี้มันงามค่ะ
ถ่ายข้างหน้ามาข้างหน้าถ่ายมาข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
เออมันได้
ไม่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 มีพี่นะพี่ไม่ได้ลงลงแต่เดี๋ยวค่อยส่งให้พี่แล้วพี่หน้าพี่แบบนี่เลิกงานพี่ไม่ได้อาบน้ำพี่มาเลยถ้าถ่ายวิดีโอนี้มันจะขึ้นว่าไม่สามารถเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปลงให้หมดอันนี้นะคะนี่เดี๋ยวพี่ไปช่วย
อืม ว้าว
แต่ถ้าเราถ่ายกล้องนี้หรือกล้องพี่มันมันไม่สวยเท่ากล้องนั้นไง
ว้าว Oppo
ไม่อันนั้น
Samsung ใช่ไหม
อันนั้นซัมซุง ไม้รุ่นใหม่มันก็ดีกว่าอยู่แล้วมันเป็นไปตามนั้น
อืมว้าววันนี้กินกุ้งนะคะอร่อย
โอ้เวลาของวิกกี้เขาช้ากว่าเราสองชั่วโมง
อืม
อืม
กลับมาถึงบ้านยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อะไรต้องโทรมาก่อน
อืมโอ้ยเขาขนาดคุยกับพี่เขายังบอกว่า <laughs> ฉันฉันจะคุยกับ yasothara โอ้ไม่ไหววิกกี้นี่
เสียมารยาทเลยเนาะ
ไหวเลย ไม่ไหวเลยก็อยากไม่เขาเขาจะไปแล้วไงเขาก็อยากคุยกับด็อกเตอร์มันถูกแล้ว
Just Singh ก็ทุกวันแต่ว่าเขาจะตอนเที่ยงตอนเที่ยงบ่ายโมง
เวลาเขาไงอืม
พักงาน เขาอยู่ทางตอนเหนือของอินเดียรัฐปัญจาบ
อืม ไม่มี moment นี้เลยเขาอาจจะมีก็ได้แต่เราไม่เลือกไงพอเราเลือกคุยก็คือผิดคน
ดวงมันเจ้อยู่คนละที่ไม่ได้มาได้ถ้าเขาเห็นแล้วถ้าเขาชอบยังไงเขาก็คือชอบ
อืม อืม อืม
แต่ว่าเขาจะไม่กล้าบอกว่ารักว่าแล้วนะอยากโทรมาเขาก็โทรมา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 
อืม อืม
แค่นั้นแหละแค่โทรมาคุยมาอะไรทำอะไรว่างเหรอโน่นนี่นั่นเหรอแค่อยากรู้ว่าทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ไปกี้เนี้ยเป็นไข้ไม่สบายไอหน่อยก็ต้องรีบไปหาหมอต้องอะไรไปหาหมอหรือยังแล้วโทรถามเป็นสิบสิบครั้งนั้นน่ะไปหาหมอหรือยัง
อืม วิกกี้ดูจริงจังมาก
อืมจริงจังมากนางจะแบบเยอะน่ะนางเยอะอะ
อืม แต่แต่แต่นางไหว้พระสวดมนต์ถ้าถ้าไม่สมหวังนางก็น่าจะไม่เท่าไหร่
อืมเขานางมีธรรมะ
อืม ใช่ เผื่อเนาะเผื่อไม่สมหวังบางคนไม่สมหวังก็คิดสั้นคิดอะไรเงี้ย
อืม
มันรุนแรงนะเคยเจอมาแล้ว เคยเห็นมาแล้วจะกระโดดสะพานลอยก็มีแบบ
เออ
จริงจะกระโดดลงน้ำกินยา
โอ้ยอร่อยค่ะ อร่อยด้วยหิวด้วย
เอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอานั้นให้เดี๋ยว
เอาอะไร
เนี่ยเอาไหมเปลี่ยนไหมเอาไม่เป็นไรโอเคได้โอเคมา
ไม่เป็นไรเอาตัวนี้เลย
ลูกเราจะหล่นนะ
วันนี้มากินค่ะ